Vito หนึ่งหนึ่งหก CDI เครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆแต่ง VVIP หรูๆแบบ private jet คันนี้นะคะ จอทีวีขนาดยักษ์พร้อมเครื่องเสียงติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว เท่านั้นไม่พอค่ะ จุดเด่นของ Vito เลยคือเราสามารถสร้างห้องนั่งเล่นส่วนตัวได้ โดยการปิด privacy glass ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นี่ นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห สบายนะคะ เต็มรูปแบบมาก สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ และใครที่พลาดหวังกับ Vito คันที่แล้วไปนะคะ ซึ่งมีการแข่งขันกับโอ้โหจองกลางไลฟ์แล้วก็หลังจากนั้นแบบดุเดือดมากนะคะ ทีมงานของเราใช้เวลาถึงเกือบเกือบหกเดือนในการเฟ้นหา Vito สวย ๆ นะคะ ทั่วทั้งประเทศไทยนะคะ และในที่สุดก็ได้มาให้กับแฟนเพจของเราแล้วค่ะ กับ Vito หนึ่งหนึ่งหก CDI เครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆแต่ง VVIP หรูๆแบบ private jet คันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการเดินทางทุกๆวันที่เหมือนกับการนั่ง private jet นั้นจะเป็นอย่างไรมาชมกันเลยค่ะ สำหรับภายนอกนะคะ Vito โฉมใหม่ หนึ่งหนึ่งหก CDI ที่มีการเปลี่ยนโฉมจากตัว หนึ่งหนึ่งห้า มานะคะ เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเลย มีความหรูหราอลังการนะคะ โดดเด่นมากๆ ด้วยไฟหน้าที่มีเส้นสายของความพริ้วไหวนะ ลากเส้นนะคะ มันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับตัว S-Class ดับเบิลยู สองสองสอง นั่นเองนะคะ feeling มันก็จะแบบหรูหราเต็มรูปแบบมากๆนะ ไม่เป็นอารมณ์เหมือนแบบรถตู้แบบกล่องๆเลยอะ่ะ คือพลิ้วหรูเต็มที่นะคะ นอกจากนั้นค่ะ body ของเขาเนี่ยยังใหญ่พอดีนะคะ คืออยู่ระหว่างโฟล์คาราเวลนะ เล็กกว่าคาราเวลนิดนึง ใหญ่กว่าเอาผาดและเวลไฟนะคะ เพราะฉะนั้นให้พื้นที่ของห้องโดยสารกว้างขวางในขณะที่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้อย่างคล่องตัวมากๆ เรียกว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะคะ ตัวรถสองข้างแน่นอนเปิดประตูด้วยสไลด์ไฟฟ้าตามรูปแบบของ Super VVIP Celebrity ต่างๆ ตามเน้นเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ภายในของคันนี้นะคะหรูหรามากๆ ตกแต่งในธีมของสีเทาอ่อนนะคะ Alpaca Grey เป็นเรียกว่าธีมสีของรถเบนซ์เลยทีเดียวนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเป็น VVIP แบบ flat bed เต็มรูปแบบนะคะ เดี๋ยวเน้งจะขออนุญาตขึ้นไปนั่งให้ดูนะคะ ตัวเบาะของเราเนี่ยนะคะ ถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกับตัวที่วางขาตัวนี้ได้นะคะ แบบเนียนๆแบบนี้นี่ ยาวมาเลยแบบนี้นะคะ แล้วพนักพิงของเราเนี่ยก็ โอ้โห เรียกว่าปุ่มปรับแบบเพียบนะคะ ทั้งแผงนะคะ ทั้งแผง แล้วก็ปรับ flat bed นอนไปได้เลยนะคะ โอ้โห สบายมาก เน้งขออนุญาตไม่เอาเท้าวางตรงนี้นะคะ เพราะว่าเน้งกลัวว่าจะทำให้เบาะมันเลอะนะคะ โอ้โห สบายนะคะ เต็มรูปแบบมาก ในขณะที่พอเรามองมาตรงนี้นะคะ จอทีวีขนาดยักษ์พร้อมเครื่องเสียงติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว เท่านั้นไม่พอค่ะ จุดเด่นของ Vito เลยคือเราสามารถสร้างห้องนั่งเล่นส่วนตัวได้ โดยการปิด Privacy Glass ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นี่ นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ห้องนั่งเล่นที่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ คุยธุระส่วนตัวนะคะ อะไรต่างๆ ความลับของทางราชการเนี่ยได้ แล้วก็กดกระจกลง ฮัลโหลนะคะ ทักทาย driver ทางด้านหน้าได้อย่างง่ายดายมากๆ นอกจากสองที่นั่งนะคะ ที่ flat bed แสนสบายตรงนี้แล้วเนี่ย เน้งจะขออนุญาตนะคะ เข้าไปทางด้านหลัง แล้วนั่งเบาะหลังให้ดูนะคะว่าสบายมากๆเลยดีไซน์ของเบาะคันนี้เนี่ยเป็นเบาะ Diamond Cut นะคะ ซึ่งเรียกว่าฮิตที่สุดแล้วในเบาะ VVIP ใน Generation ยุคสมัยนี้นะคะ เพราะว่าเน้นความหรูหรานะคะ จะเหมือนกับตัว Bentley Flying Spur ที่เน้นรีวิวไปใน Supercar อี พี สี่ เลย นั่งข้างหลังนะคะ ก็กว้างขวาง ทั้งหู legroom ที่ใหญ่นะคะ อลังการนะคะ Headroom นี่คือสบายเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายคุณผู้หญิงนะคะ ตัวสูงขนาดไหนนะคะ ก็นั่งสบายนะ ด้านหลังนี้เรียกว่าความกว้างของรถเนี่ยมันค่อนข้างกว้างมากนะคะ เราสามารถยืดขาแบบ แผ่หลาได้เลย ด้านข้างยังมาพร้อมกับม่านนะคะ ซึ่งเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับเรา หรือว่าในยามที่เราเดินทางแดดร้อนต่างๆ ก็สามารถที่จะกันแดดนะบอกแล้วนะคะ ให้อารมณ์เหมือนเครื่องบินส่วนตัว หรือว่าห้องนั่งเล่นสบายๆ ห้องหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ส่วนที่นั่งของคนขับนะคะ ก็ให้ความสำคัญแล้วก็นั่งสบายนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น standard ที่มาจากโรงงานเลยทีเดียวค่ะ นั่งเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นทั้งตัวหน้าจอนะคะ ที่บอกเลขไมล์นะคะ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นเลขไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สภาพรถใหม่นะคะ พรีเมียมนะคะ สมกับเลขไมล์นะคะ ที่น้อยมากๆ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีทั้งการติดม่านนะคะ ติดฟิล์มอะไรต่างๆเนี่ย พร้อมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในฟังก์ชันของทางด้านหน้าค่ะ ท่านไหนนะคะที่พร้อมจะเปลี่ยนการเดินทางทุกๆวันของคุณนะคะ ให้เป็นการเดินทางที่สุดแสน VVIP นั่งก็ได้ นอนก็ได้ นอนหลับก็ได้ หรือจะประชุมงานทำงานไปด้วยก็ยังได้นะคะ กับ Vito คันนี้นะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆ ปี สองพันสิบเจ็ด เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ในราคาเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง หนึ่งล้านเก้าแสน บาท ผ่อน ห้า ปีสบายๆค่ะ เดือนละ สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยกับเราได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะ คันนี้บอกเลย ถ้าใครชอบกดอย่าลังเลนะคะ โทรหาเราเลยนะคะ เพราะคันที่แล้วนี่คือแบบไลฟ์แตกเลยจริงๆ เพราะว่า Vito สวยๆเนี่ยนานๆมันจะมาทีนึงสำหรับตัวโฉมใหม่แบบนี้นะคะ และถ้าใครไม่ทันสามารถกดเข้าร่วม Open Chat นะคะ ในลิงก์ที่เราใส่ไว้ให้ด้านล่างนี้ ให้เรียบร้อยแล้วกดเข้าร่วมเลย จะมองเห็นสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดของเราเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการไลฟ์สดคันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ